เพราะว่าหนูรู้ค่ะว่าคุณรักพี่ชามาก หนูถึงไม่โกรธคุณ แต่หนูเสียใจที่คุณทำแบบนี้กับหนู และที่หนูเสียใจมากกว่า ก็เพราะว่าคุณต้องกลายเป็นแบบนี้เพราะหนู เพราะหนูไม่ยอมยับยั้งชั่งใจที่จะยุ่งกับพี่ชา ก็เลยต้องทำแบบนี้
โธ่เคลียร์
และถ้าหนูตัดสินใจเด็ดขาด ไม่กลับมาวนเวียนในชีวิตคุณอีก เรื่องทั้งหมดก็อาจจะไม่บานปลายแบบนี้ แต่หนูทิ้งคุณไม่ได้จริงๆนะคะคุณลำพร